เรียกว่ากลายเป็นข่าวสะเทือนวงการ หลังจากนักร้องดังแสตมป์อภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่หายหน้าไปจากวงการดนตรี ระหว่างเล่นคอนเสิร์ตเว้นเดย์ซองที่โรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศสาเหตุเพราะโดนคุกคามอย่างหนักกว่า สิบ ปี และเรื่องก็ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ หากย้อนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว นักร้องดังแสตมป์อภิวัฒน์เคยโพสต์ข้อความปริศนาด้วยว่า วงดนตรีวงหนึ่ง support โจรไม่มีคุณธรรมท่ามกลางคอมเมนต์สงสัยกันอย่างมากในตอนนั้นว่าหมายถึงอะไรและเป็นวงไหนก่อนจะมีความชัดเจนแล้วว่าแสตมป์หมายถึงวงดนตรีที่ support คู่กรณีของแสตมป์ที่แสตมป์เล่าว่าเจอตามป่วนเวลาไปแสดงคอนเสิร์ตซึ่งตอนนี้โซเชียลต่างก็ไปตามหากันให้วุ่นว่าเป็นวงดนตรีไหนกันแน่ก่อนที่ล่าสุดวง Tilly Birds จะออกมาชี้แจงแล้วว่าพวกเราขอเรียนชี้แจงว่ารู้จักกับคู่กรณีจริงโดยบุคคลดังกล่าวเป็นแฟนสาวของ sound engineer ประจำวงซึ่งพวกเราได้ทราบและติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากว่าเรื่องราวที่เราได้รับจากทั้งสองฝ่ายทั้งคุณแสตมป์และคู่กรณีเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกันโดยสิ้นเชิงและเป็นเพียงการบอกกล่าวโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนทั้งสองฝ่ายมาโดยตลอดเนื่องจากเรื่องดังกล่าวค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจึงแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันเองให้จบสิ้นซึ่งหลังจากนั้นข้อมูลที่ทางวงได้รับมาจากคุณแสตมป์และคู่กรณีคือการฟ้องร้องในคดีชู้สาวมิใช่คดีคุกคามแต่อย่างใดจากที่วงได้รับทราบมาทั้งสองฝ่ายมีการเจรจายอมความกันโดยมีค่าเสียหายเราจึงวางใจว่าเรื่องคดีความนี้จบลงไปแล้วซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่อหรืออัปเดตใดๆในเรื่องดังกล่าวอีกจนกระทั่งงาน Monster Music Festival สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งบุคคลดังกล่าวหรือว่าคู่กรณีสาวได้มาช่วยงานที่บูธของวงและคุณแสตมป์มาพบเห็นเข้าจึงมีความพยายามติดต่อมาอีกครั้งเพื่อขอให้วงไล่บุคคลดังกล่าวออกไม่ให้มาทำงานเนื่องจากตนมีความไม่สบายใจในการพบเห็นซึ่งกรณีนี้ทางวงตัดสินใจไม่ทำตามคำขอเนื่องจากมองว่าการจ้างงานในลักษณะดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกันในเรื่องคดีแต่อย่างใดขออภัยที่ทางเราไม่ได้ชี้แจงอย่างรวดเร็วเนื่องจากเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างยิ่งทางวงจึงไม่อยากพูดถึงและประสงค์จะวางตัวเป็นกลางไปจนกว่าคู่กรณีจะสามารถแสดงพยานหลักฐานได้ชัดเจนหากพยานหลักฐานจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายปรากฏชัดเจนทางวงก็จะไม่เพิกเฉยและพร้อมจะ take action ในส่วนที่วงทำได้ต่อไปทั้งนี้วงดนตรีของพวกเราขอยืนยันว่าไม่สนับสนุนการคุกคามหรือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นแต่อย่างใดครับงานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะต่อมาทาง Tilly Birds ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพซึ่งเป็นคำชี้แจงของทางคู่กรณีของแสตมป์เอาไว้ว่าผมขอยืนยันว่าเรื่องที่ว่ามานั้นไม่เป็นความจริงสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้และยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนหน้านี้อีกฝ่ายต่างหากที่เป็นฝ่ายพยายามติดต่อแฟนผมมาโดยตลอดทั้งชักชวนไปทำงานมอบหมายความรับผิดชอบในส่วนต่างๆให้รวมถึงหน้าที่ที่ฝ่ายนั้นบอกว่าทางเราแอบอ้างส่งข้อความมาหาในเรื่องงานจนลามไปถึงเรื่องส่วนตัว ซึ่งยอมรับตามตรงว่าเราเองในฐานะแฟนก็ไม่ได้พอใจที่มีการส่งข้อความแปลกๆเหล่านั้นมาโดยตลอด วันที่เจอหลังเวทีงาน Monster Music Festival ผมถ่ายคลิปไว้จริง ซึ่งเกิดจากณเวลานั้นผมอยู่ที่บริเวณนั้นคนเดียว ภรรยาอีกฝ่ายได้ตะโกนด่าผมด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย พร้อมกันนั้นตัวศิลปินคนนั้นก็เดินตรงเข้ามาผลักอกผมอย่างรุนแรง ผมจึงต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้เพื่อป้องกันตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้มาเคลื่อนไหวหรือแถลงข้อเท็จจริง เพราะว่ากลัวว่าหากเราแสดงตัวเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี้จะกระทบทุกคนที่อยู่รอบข้าง กระทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่อยู่ข้างๆวงดนตรีที่ผมรัก แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาทางเราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามจากอีกฝ่าย ทั้งจากการเอาไปพูดตามที่ต่างๆ ใช้สื่อหรือช่องทางอื่นๆ เพื่อหวังให้ต้นสังกัดเข้าใจตามที่ปรากฏในสื่อช่องทางต่างๆ ในแบบที่เขาต้องการเพื่อให้ผมถูกต้นสังกัดยุติการจ้างงาน และไม่สามารถร่วมงานกับใครได้อย่างที่เคย รวมถึงพูดให้น้องที่สนิทกับผมออกจากต้นสังกัด ในเรื่องของคดีความที่ฝั่งเราถูกฟ้องร้องทุกคดี ปัจจุบันคดีความเป็นที่ยุติแล้ว โดยไม่มีการวินิจฉัยว่าเรากระทำการตามที่ถูกกล่าวหา ฝั่งเราก็คิดมาตลอดว่าคดีจบแล้วก็ควรจะต่างคนต่างอยู่ แต่ไม่ได้เป็นตามนั้นเลย อีกฝั่งยังคงคุกคามเราในหลากหลายช่องทางจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ผมอยากจะขอโทษทุกๆคนที่ถูกพาดพิงและถูกอ้างอิงโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง จนได้รับความเดือดร้อน ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยในส่วนของข้อกฎหมายตอนนี้กำลังปรึกษาทนาย และจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ